สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาเขียนโปรแกรม เอช ที เอ็ม แอล ร่วมกับ CSS อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งคลิปนี้เป็น อี พี ที่ เจ็ด แล้วนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะเขียนในส่วนของ CSS Grid นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็จะเปิดแท็ก เอช ที เอ็ม แอล ขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นนะครับให้ตั้งตรง Title นะครับเป็น อี พี เจ็ด นะครับ และจะตั้งชื่อเป็น Grid นะครับ ผมจะกด Save นะครับ และจะทำการรันไฟล์นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ Title เราก็จะเป็น อี พี เจ็ด Grid เรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมาที่ วี เอส Code นะครับ และผมจะเติมโค้ดเข้าไปนะครับ ในส่วนของ Tag Body นะครับ div class grid div class card ในส่วนนี้นะครับก็จะเติมข้อความเข้าไปนะครับ เป็นสรุป div class ตรงนี้จะเป็น card นะครับ แจ้งเตือน div class จะเป็นการ์ดเลยนะครับ ผู้ใช้ div class card รายงาน div class card สถิติ เรียบร้อยแล้วนะครับ กด Save นะครับ ไปดูที่หน้าเว็บนะครับ จะได้ข้อความแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะ custom ในส่วนของ CSS กันนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ เปิดแท็กที่ข้างล่างแท็ก Title นะครับ Style เริ่มจาก class grid ก่อนนะครับ dot grid display เป็น grid Grid เป็น หนึ่ง เอฟ อาร์ หนึ่ง เอฟ อาร์ หนึ่ง เอฟ อาร์ ก็คือตรงนี้จะใช้ สาม คอลัมน์นะครับ เดี๋ยวไปดูตรงนี้นะครับ สิบสอง พิกเซล อ่า มันจะห่างออกแล้วนะครับ ตอนแรกมันชิดกันอยู่นะครับ ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของการ์ดก่อนนะครับ โดยในส่วนของการ์ดนะครับ จะกำหนด padding นะครับ padding padding เป็น สิบหก พิกเซล เดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยนเป็น สอง หน้าจอนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้กดเซฟนะครับ พอกดเซฟ อ่า มันจะเริ่มขยับแล้วก็มีความห่างเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ จะกำหนด border ให้กับการ์ดนะครับ border สอง พิกเซล solid เป็นสีดำนะครับ กดเซฟนะครับ อ่า จะได้กรอบขึ้นมาแล้วนะครับ และจะกำหนดขอบให้มันโค้งมนนะครับ โดยจะใช้เป็น border radius นะครับ ให้ขนาด สิบสอง พิกเซล กดเซฟครับ อ่า จะเริ่มโค้งมนเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนต่อไปก็คือส่วน ส่วนนี้นะครับ dot และกำหนด grid column span สอง ให้กินตารางไปสองช่องนะครับ กดเซฟ เนี่ยครับ สรุปมันก็จะกินตารางไป สอง ช่องนะครับ และตรงนี้ก็จะแค่ช่องเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดหน้าเว็บเต็มๆให้ดูนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะไปเลยนะครับ สอง คอลัมน์นะครับ หรือ สอง ช่องนะครับ อันนี้จะแค่กล่องละ หนึ่ง คอลัมน์นะครับ หรือกล่องละ หนึ่ง ช่องนั่นเองนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ